สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว สสฝ่ายค้าน ไล่บี้บิ๊กตู่บิ๊กป้อมกลางสภา สอบ2ป.ด่วน เอื้อคดีบอสอยู่วิทยา ด้านวิษณุ โดดป้อง ยันไม่ผิด โดยเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 เป็นประธานในการประชุม พิจารณากระทู้ถามทั่วไปของนายธีรชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เรื่องขอให้ติดตามความคืบหน้า และดำเนินการกับผู้กระทำความผิด คดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอส ทายาทกระทิงแดง โดยนายกได้มอบหมายให้นายวิษณุเครืองาม รองนายกเป็นผู้ชี้แจง โดยนายธีรชัยกล่าวว่า คดีนี้มีความสำคัญต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย มีประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้ที่อยู่ในระดับที่มีชื่อเสียง และมีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับสูงของประเทศ นอกจากนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องมากมายในการช่วยเหลือนายวรยุทธ์ ส่วนหนึ่งคือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่แทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่คือ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่เป็นน้องชายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายก น้องเขยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและอดีตผู้บังคับบัญชาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2 คนไม่เห็นมีใครพูดถึง แม้แต่คณะกรรมการชุดนายวิชามหาคุณ ที่นายกตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ก็ไม่มีคำตอบ เงียบกริบ ต่อมาคือตัวผู้บังคับบัญชาที่แทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่เช่น พลเอกประวิตรที่ย้ายตำรวจระดับนายพลออกจากกองการต่างประเทศ เอาหมายสาธารณะออกกลายเป็นหมายส่วนตัว ไม่เข้าไปดูหรือว่าถูกหรือผิดอย่างไร การที่นายกที่ย้ายตำรวจระดับนายพลตำรวจออกจากกองกฎหมายเพื่อไม่ให้ทำความเห็นแย้ง หลังอัยการสั่งไม่ฟ้อง ไม่มีการเข้าไปตรวจสอบเลยหรือ ทางที่คณะทำงานของตัวเองสรุปออกมาแล้ว ส่วนพยานเท็จที่มาให้การในชั้นสนช.ที่เป็นระดับพลอากาศทั้งเรื่องการขับขี่และความเร็วเท็จ ไม่เอาผิดเขาหรือ อดีตผบ.ตร.ที่ปล่อยปละไม่ปฏิบัติหน้าที่ ตรงนี้ก็ไม่มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ดำเนินการอย่างไร ทั้งนี้ตนขอถามว่ารัฐบาลได้ดำเนินการติดตามความคืบหน้าคดีดังกล่าวอย่างไรบ้าง นายวิษณุชี้แจงว่าขณะนี้การตรวจสอบยังดำเนินการอยู่ โดยมีปปช.เป็นเจ้าภาพ ได้ทราบว่ามีบุคคลหลายคนถูกเรียกมาตรวจสอบ และถ้าโยงไปถึงบุคคลใด ก็อาจจะมีการเพิ่มรายชื่อบุคคลด้วย ทั้งนี้ในรายงานชุดของนายวิชา ได้ระบุชื่อบุคคลไว้ทั้งหมด 19 คน โดยแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม แต่เมื่อเรื่องมาถึงปปช.ทางปปช.ได้สอบแล้ว 15 คน คนที่ท่านถามถึงที่เป็นพลอากาศ ก็เป็นหนึ่งใน 15 คนนี้ต่อมาคือกลุ่มตำรวจ ได้มีการส่งเรื่องไปให้สตช.ดำเนินการตรวจสอบทั้งทางวินัยและอาญา โดยสตช.ได้แต่งตั้งจเรตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการตรวจสอบ ทราบว่าได้เรียกตำรวจทั้งในและนอกราชการหลายท่านมาตรวจสอบ ซึ่งทราบว่ายังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ และยังไม่ได้สรุปออกมาว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ประการใด กลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ส่งเรื่องไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ที่เข้ามาร่วมดำเนินการสอบสวน ซึ่ง DSI ได้รายงานกลับมายังรัฐบาลว่า มีการออกหมายจับและสั่งฟ้องผู้ที่เป็นผู้ต้องหาหลัก สามารถดำเนินการต่อไปได้ โดยไม่ต้องจัดเป็นคดีพิเศษ แต่ถ้าถึงจังหวะใด พบว่ามีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง มีอิทธิพล และอาจทำให้คดียุ่งเหยิงขึ้น DSI ก็พร้อมรับเป็นคดีพิเศษ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มทนายความ ได้ส่งเรื่องนี้ให้สภาทนายความ รับไปดำเนินการตรวจสอบทนายความที่ปรากฏชื่อ ซึ่งการตรวจสอบถึงขั้นนัดสอบปากคำ แต่เจ้าตัวขอเลื่อนไปก่อน โดยอ้างเหตุโควิด โดยจะดำเนินการสอบในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ ส่วนกรณีของนายวรยุทธ์นั้น ขณะนี้พนักงานอัยการได้สั่งฟ้องในความผิด2ข้อหาแล้ว แต่ยังจับตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลไม่ได้ ทางตำรวจได้ประสานงานกับทางตำรวจสากล ยกเลิกหมายจับอย่างที่ท่านได้กล่าวถึงแต่ได้ออกหมายใหม่เมื่อเร็วๆนี้ และได้ส่งไปยังต่างประเทศต่างๆ รวม 194 ประเทศ เพื่อให้แจ้งเบาะแสกลับมาล่าสุดเมื่อประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมานี้มี 45 ประเทศ ได้รายงานกลับมายังสตช.ว่าไม่พบเบาะแส หรือที่อยู่ของนายวรยุทธ์มีอยู่ประเทศหนึ่งได้ออกวีซ่าเชงเก้นให้ แต่ไม่ปรากฏว่าเจ้าตัวได้เดินทางเข้าออกประเทศนั้นหรือไม่อย่างไร ซึ่งตรงนี้สตช.ต้องประสานงานกับตำรวจสากลต่อไป โดยความคืบหน้าในเรื่องนี้จะมีการรายงานให้นายกทราบทุกเดือน นายธีรชัยถามย้ำถึงในส่วนของสนช.ที่เป็นกมธ.การกฎหมายที่เป็นน้องชายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและน้องเขยพลเอกประยุทธ์ที่เป็นสารตั้งต้นในการเปลี่ยนแปลงความเร็วจนเป็นเหตุให้สั่งไม่ฟ้องและมีการสั่งย้ายนายตำรวจโดยพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ นายวิษณุชี้แจงว่ากรณีของนายตำรวจที่ถูกย้ายตนทราบก่อนหน้านี้ว่าได้ย้ายกลับมาดำรงตำแหน่งที่สำคัญในตำรวจก่อนหน้านี้นานแล้วแต่ส่วนว่าจะครอบคลุมหมดทุกคนหรือไม่อย่างใดนั้นตนคงไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้แต่รับที่จะไปดำเนินการตรวจสอบต่อไป และจะให้ทางสตช.แจ้งให้นายธีรชัยทราบเป็นส่วนตัวส่วนที่ว่าเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกมธ.ของสนช.นั้นในรายงานของนายวิชาได้กล่าวถึงบุคคลไว้19คน มีการกล่าวถึงบางคนที่อยู่ในกมธ.จริงแต่จาก19คนลดลงมาเหลือ15คนที่ปปช.ตรวจสอบซึ่งมีบางคนอยู่ในกมธ.แต่ทั้งรายงานของนายวิชาและปปช.ไม่ได้ตั้งสอบกมธ.ทั้งคณะแต่เลือกเอาบุคคลที่มีบทบาทตามที่คณะกรรมการชุดนายวิชาตรวจสอบซึ่งปปช.จะได้ดำเนินการตรวจสอบต่อไป หลายคนที่ท่านเอ่ยถึงหรือที่ท่านคิดอยู่ในใจก็อยู่ในรายชื่อเหล่านั้น และถ้าต่อไปพบว่าพาดพิงเลยไปถึงใครอีกก็จะสอบต่อไปอีกนอกจากนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของภาครัฐหรือปปท.ได้รายงานทราบว่า แนวโน้มน่าจะพาดพิงไปถึงบุคคลอื่นอีกแต่อยู่ที่ว่าปปช.จะสอบบุคคลเหล่านั้นต่อไปหรือไม่ สำหรับที่ท่านถามว่าเหตุใดจึงไม่ไปตรวจสอบบุคคลบางคนในฝ่ายการเมืองนั้นเรื่องนี้แม้แต่คณะกรรมการชุดนายวิชาก็ไม่ได้ระบุว่าต้องสอบ และไม่ได้มีพฤติกรรมหรือพฤติการใดที่เป็นความผิดไม่ได้เอ่ยถึงพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรกระทำผิดใดๆเพียงแต่มีการพูดพาดพิงไปถึงเหตุการณ์เช่นการประชุมการแต่งตั้งการโยกย้ายและมีการปะติดปะต่อว่าใครเป็นประธานในที่ประชุมวันนั้นเท่านั้น หลายคนที่มีชื่อในสังคมเวลานี้ก็เป็นเพียงเรื่องที่ถูกพาดพิงซึ่งก็เป็นไปได้ที่บุคคลเหล่านี้จะต้องถูกย้อนกลับมาเป็นผู้ที่ต้องถูกตรวจสอบแต่ก็อยู่ที่ปปช.ว่าจะสอบหรือไม่อย่างไร ซึ่งตนมั่นใจ ว่าปปช.ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังเพียงแต่ทางปปช.ไม่ได้มีหน้าที่ต้องมารายงานรัฐบาลดังนั้นทางรัฐบาลจึงขาดข้อมูลในส่วนของปปช.จะรู้ก็แต่ข้อมูลในส่วนของอัยการตำรวจสภาทนายความและ DSI เท่านั้นตนจึงขอเรียนในชั้นนี้เท่าที่รัฐบาลมีข้อมูล ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ